สวัสดีครับพบกับผมดร.เฟิร์ส Archery Clinic นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการจับ grip แล้วก็ ประเภทของ grip กันแล้วกันเนาะมาดูวิธีการจับ grip ก่อนแล้วกันเอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟอร์มก่อน นะครับ grip นะ <coughs> เรายกตัวอย่าง grip นี้แล้วกันมองเห็นง่ายๆนะครับเวลาการจับ grip นะครับ เราก็จะไม่เห็นเป็นอย่างนี้ไหม เราจะ ล่องมือครับ ตรงเนี้ย pivot point เนี่ยครับก็คือจุดหมุนตรงเนี้ยนะครับเราจะเอาง่ามตรงเนี้ยสอดเข้าไปนะครับมันจะรับพอดีตรงนี้เป็น pivot point เป็นจุดหมุนตรงนี้เป็น pressure point ก็คือตัวดันนะครับลักษณะการจับมันก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีการจับที่ถูกต้องนะครับผม เราจะไม่กำคันนะเราจะแตะหน้าคันนะครับตรงนี้จะดันไปข้างหน้านะเดี๋ยวมาดูจับ คันดีกว่าคัน เอา คันนี้แล้วกัน นะครับวิธีการเนาะ <coughs> จับไปเห็นไหมครับ เราจะจับแค่นี้ นะครับลักษณะมันจะเข้าพอดีนะครับร่องมือมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับจุดหมุน ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นตัวดันนะครับเป็นจุดที่ใช้ดันนะครับ ภาษาไทยแล้วกันเนาะภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันยากหน่อยเป็น pivot point กับเป็น pressure point ตรงนี้ นะครับ ลักษณะของ grip วิธีการจับ grip ไปแล้วด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเวลาจับ ดึงนะครับ ทำเข้าไปนะครับลักษณะของแขนเราทีนี้เรามาดูกัน ว่าเวลา ไอ้ grip พวกเนี้ยมันต่างกันยังไงวิธีการจับ grip แบบมันมีอยู่แบบเดียวแล้วครับกลับมาก่อน พอจับผิดนะครับมันจะเป็นยังไงไม่หมายถึงว่าไม่ได้ถือว่าจับผิดอันนี้นะหมายถึงว่าการจับที่ผิด นะครับการจับอย่างนี้จับไม่ได้นะครับ ถ้าจับอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยมุมมันจะไม่ได้ทันทีนะครับแล้วการกำคันเมื่อไหร่มันจะทำให้แรงสะเทือนของคันนะครับเวลายิงไปแล้วเนี่ยมันเข้าตามข้ออะไรของเราทำให้นักกีฬาหรือผู้เล่นบาดเจ็บได้นะถ้าจับน้อยไปมันจะเป็นยังไง มุมไหนดีวะมุมนี้ นะครับจับน้อยไปสมมุติเราจับนอกจนเกินไปเวลาเราดึงคัน มือมันจะแบะอย่างนี้นะครับทำให้เราบาดเจ็บตรงช่วงนี้เวลาเราดึงปอนหนักๆนะครับ ลักษณะที่ดีก็คือจับแล้วทำมุม 45 องศา เข้าไปอย่างนี้นะครับมันจะเหมือนกับเรากำลูกอะไรสักอย่างสมมุติเราใช้ลูกอันนี้ ลูกไอ้นี้ผมไม่รู้ผมเจอในกล่องพอดีนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นะฝึกแบบนี้ก็ได้นะครับ หาลูกอะไรเนี่ยลูกปิงปองลูกนิ่มๆก็ได้ครับมันจะพอดีเลย นะครับ45องศาแต่เอาจริงๆแล้วมันเป็นแค่การฝึก ให้มันชินกับมุมนี้มากกว่านะครับพอฝึกเข้าไปเนี่ยตำแหน่งมือลองไปดูนะครับในคลิป ของคนยิงต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ปีกตรงนี้นะครับจะอยู่ประมาณ45องศาอย่างนี้ดีกว่าจะง่ายกว่านะครับดันเข้าไปแต่มันก็จะไม่เสมอไปนะครับอันนี้มันเป็น <coughs> ทฤษฎีนะครับโดยกลางๆสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละคนนะครับก็ต้องปรับ ให้เข้ากับความถนัดของตัวเองนะ ทีนี้เรามาดูอีกปัจจัยหนึ่งของการจับนะครับที่ผมเคยบอกไปว่าโอเคมันมีทั้งจุดหมุนมันมีทั้งจุดที่ใช้ดัน นะครับคัน grip ตัวมือ grip มือตัวเนี้ย <coughs> มันมีหลายแบบมาก ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ การออกแบบ อ่ะผมให้ดูอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ละคันแต่ละรุ่นแต่ละแบบมีไม่เหมือนกันนะครับทั้งวัสดุ ที่ต่างกันความกว้างความหนาองศาที่มันต่างกันที่มาดูหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ grip ที่เขาเรียกว่า grip low นะครับ medium แล้วก็ high มันคือยังไงแล้วมันต่างกันยังไง grip low เนี่ยครับองศาเขาจะ ความชันตรงนี้องศามุมตรงนี้นะครับเมื่อวัดจาก90องศาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ ดูใกล้ๆอ่ะผมยกตัวอย่างคันนี้แล้วกันอันนี้ผมใส่ grip low อยู่นะครับ grip low เห็นไหมครับอันนี้เรียก grip low ตรงเนี้ยมันจะต่ำกว่าเขาเพื่อนนะครับมุมถ้าวัดก็จะอยู่ประมาณ9 <coughs> วัดประมาณ30องศานะครับตัวนี้ grip low grip low แล้วก็ grip medium ก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปนะครับส่วนใหญ่จะติดมากับคันอย่างหอยคันนี้อ่ะเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะอยู่ประมาณ38องศา นะครับมันก็จะ เป็นลักษณะของคันปกติ เห็นไหมมันจะต่างกัน ลองดูเดี๋ยวยกให้ดูทั้งคู่ ดูยังไงให้เห็นหน้าเปรียบเทียบอ่ะนี่นะครับ เห็นไหมอ่ะดูหลังฉากเสื้อผม นะครับ ส่วนไฮ ผมมีอันที่ผมทำไว้เอาของนี่ดีกว่า ที่ปริ้น อ่ะของนี่ครับ ของจิโร่ตัวนี้ นะครับ มันก็จะสูงกว่า นะครับอันเนี้ย45องศา นี่นะครับถ้าติดตั้งเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ นะ เห็นไหมครับทีนี้ เราจะเลือกใช้ grip ยังไง low medium high นะครับ ตัว low เนี่ยเริ่มจาก low ก่อนเลย low เนี่ย เวลาเรายิงนะครับผม มันจะไปดัน ดันตรงนี้ น้ำหนักมันจะไปอยู่ตรงนี้มาก มือมันจะชันอยู่อย่างนี้ มือมันจะชันอยู่อย่างนี้ นะครับ มันจะทำให้เราใช้แรงตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถล็อก หรือกดหัวไหล่นะครับ ซ้ายได้ง่ายกว่า grip high นะครับ เวลาเราดึงเข้ามา เนี่ยมันก็แค่ตั้งมือขึ้นไป ปึ้ง นะครับ มันจะสามารถกดหัวไหล่ซ้ายลงได้ง่ายกว่า grip high หรือ medium เพราะมันจะต้องพุ่งออกไปไหล่เราจะเป็นตัวช่วยมันจะขึ้นมาไหล่เนี่ยครับ ทีนี้ถ้าเกิดเป็น low มันก็จะง่ายกว่า แต่ข้อเสียของ low คือยังไงนะครับ ข้อเสียของ low คือเวลาเราดึง ดึงเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้าเป็น barebow อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ recurve นะครับ มันจะมีปัญหากับถ้าเวลาเราบิดข้อมือนิดนึงอย่างเงี้ยครับ clicker นะครับ มันจะสามารถสั่งให้คลิกได้ก็มันจะทำให้บางทีเราเผลอไปดัน ไปดันมันนะครับ ปึ๊บ มันก็จะทำให้error ยิงหลุดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผม ไม่ถนัดกับการใช้ low ใน recurve นะครับ recurve ผมจะไม่ใช้ grip low เลย ผมใช้ใน barebow แต่หลังๆมา ก็ไม่ได้ใช้กับ barebow เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเรายิงยิงทั้งสองอันนะเลยพยายามใช้กลางๆนะครับ ก็ barebow ก็มีประโยชน์ดีครับ แต่ว่า มันต้องนิ่งนะครับ มันล็อกไหล่ได้ ข้อ เสียของมันก็คือ พอจุดนะครับ จุดหมุนของมันที่อยู่ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยนะครับผม ถ้าไปเช็คตาม geometry ของคันปกติ ตรงนี้เป็นจุดหมุนเวลาเราปล่อยปุ๊บ นะครับ ตรงเนี้ยจุดหมุนกับจุดที่เราเป็น pressure point เนี่ยครับมันห่างกัน พอมันห่างกันเนี่ยเวลาเราดันกับจุดหมุนนะมันห่างกัน เพราะฉะนั้น forgiveness มันจะต่ำกว่า นะครับ หรือมันจะโอเคโอกาสหลุดมันจะง่ายกว่า อันนี้มันต้องนิ่งๆ สังเกตดูอย่าง compound อันนั้นอ่ะจะ very low เลย low มากๆ แทบจะชันอย่างนี้เลย เพราะเขามีอะไรมี wall ของคันก็คือเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาจะหยุดนิ่งเลย เพราะฉะนั้นเขาสามารถล็อกไหล่นะครับ แล้วก็ยันไว้ได้อย่างนิ่งๆเลย อันนั้นส่วนใหญ่จะเป็น compound เห็น compound ดูมันจะ low มากนะครับ มันจะเป็น grip low เลย ทีนี้มาดู medium medium เนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ระหว่างตัว high กับ low หรือ grip ที่เขาแถมมากับคันนะครับ เวลาซื้อส่วนใหญ่จะเป็น medium หมดนะครับ โดยส่วนใหญ่นะ แต่จีโร่อันนั้นนะผมได้มาเป็น low เลย <laughs> ก็งงเหมือนกันนะครับ เนี่ยพอเข้าไปองศามันจะประมาณนี้ มันอยู่ที่ประมาณ 38 องศานะครับ มันจะเข้าพอดี จุดเนี่ยมันก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างนี้ มันก็คือคาบเกี่ยว นี่ไงอะ ด้วยความที่เราฝึกตรงนี้มาก่อนเป็น default มันก็จะเป็น recurve มันก็จะง่าย นะครับ barebow มันก็จะง่ายด้วย เพราะมันอยู่ตรงกลางพอดีอย่างดึงเข้ามามันก็เข้าปุ๊บ นะครับ ถ้าเหมือนที่ผมบอกไปว่า ถ้าสมมุติเราใส่ลูกปั๊บเนี่ย trigger ถ้าเราขยับดูตรงนี้นะ สมมุติถ้ามันเป็น low เห็นไหมขยับได้ ถ้ามันเป็น high เอ้ยถ้ามันเป็น medium มันก็จะอยู่ระหว่างกลางจะพูดว่ายังไงดี <laughs> มันก็อยู่กลางกันแหละ แต่ส่วนใหญ่บางคนผมเจอนะครับ ก็ชอบลักษณะของที่มันแตกต่างออกไปในแต่ละคน มาดู high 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 พอมันเป็น high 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 อันไหนดีวะอันนี้แล้วกัน high ยกตัวอย่างอันที่ผมปริ้นมาเองนะครับ อันนี้ใช้ 3D printer ปริ้นออกมานะครับ high มันก็จะชันอย่างนี้เลย นะครับ ผมลองใช้แล้วครับของผมอะลองใช้กับคัน high เนี่ยครับ มันพุ่งดีนะ จุดหมุนกับจุดดันเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน นะครับ ข้อดีเขาบอกว่า forgiveness มันเยอะ เพราะมันพุ่งอย่างเดียวเลย แต่หัวไหล่อะมันกดลงไม่ได้ มันอยู่อย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการล็อกยากมาก มันจะคอยเข้ามาหาหูตลอดเวลานะ <laughs> บางคนเขาได้เขาก็ได้ไป แต่เราเนี่ยมาอย่างนี้เลยพอยืดตึงมันนี่นี่นี่นะครับคลิกก็หดทุกที จริงๆมันพุ่งดีนะครับ มันก็โอเคดี อีกอย่างหนึ่งข้อเสียของแล้วมันพูดข้อดีก่อนดีกว่า นะครับ มันก็ forgiveness มันเยอะแม่นดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเราต้องจัด ไม่เรียกว่าข้อเสีย เราจะต้องจัดตัวหัวไหล่ดีๆนะครับ มันค่อนข้างจัดยาก ข้อเสียที่ผมเจอของผมเองกับ grip high ที่ผมใช้นะครับ พอมันใกล้กันมากไอ้จุดเนี้ยนะครับสองจุดเนี้ยที่ผมบอกไปอ่ะนี่มันบี้เข้านี่มือเมอเนี่ยครับกลายเป็นกดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มือพุ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันบี้แล้วผมเจ็บ เจ็บแล้วก็ไม่ไหว สุดท้าย high ก็เลิกไป บางคนชอบอาจจะชอบพุ่งไปอย่างนี้ ด้วยความที่ผม เพิ่มปอนด์เรื่อยๆอ่ะแล้วปอนด์มันเยอะ ตอนนี้ก็ยิง ไม่รู้ว่า40แล้วอ่ะ40กว่า45แล้ว มันเจ็บไปหมดอ่ะ ก็เลยแบบไม่ไหวขอเปลี่ยนมาเป็น medium สุดท้ายก็เลยใช้ medium ทั้งตัว recurve แล้วก็ barebow เนี่ยครับทั้งคู่เลย ส่วน low ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่า พอใช้ ด้วยความที่ยิงทั้งคู่เนาะมันไม่ดีหรอกพอยิงไปยิงมาเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่ามันต้องใช้ grip ที่มันเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นนะ feeling การยิงอะมันไม่ได้ผมต้องมานั่งเปลี่ยน grip อะไม่ถนัดแล้ว ผมก็เลยใช้ มันหมดเลย grip เดียวนี่แหละ medium หมดเลย medium หอยเนี่ยปึ้งเข้ามาง่ายดี อันนี้ความง่ายของเอง ส่วนนี้วัสดุส่วนวัสดุของการทำ grip เนาะแล้วแต่ที่จะมีผู้ผลิตเขาทำแล้วกันอย่างเป็นไม้อย่างเป็นอะไรเงี้ยหรือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ทำกันของ Jaeger มั้งอันนี้คันซีดีนะครับของอเมริกาเนี่ยเขาจะเป็นยางตรงนี้มานะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นพลาสติกนี่ทำดีนะอันนี้เป็น grip medium grip default grip เดิมโรงงานนะครับ grip ติดมากับคัน ส่วน คันแรกของผมเนี่ยสปายแกลเลอรี่นะครับก็จะเป็น grip ไม้มา ส่วน อันนี้เป็นช่วงแรกผมก็ยิงตัวธรรมดานี่แหละสักพักอยากแต่งนะซ่าก็เลย <laughs> ทำตัวอันนี้ซื้อมานะครับซื้อ แล้วก็เป็น grip อันนี้เป็น grip high นะครับพอใช้ high ไปสักพักมันไม่ไหวมันเจ็บอย่างที่ผมบอกอ่ะมันเจ็บผมเลยต้องลดมาใช้เป็น grip เดิมส่วนความกว้างความหนาเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยลองดูสรีระมือตัวเองเล็กใหญ่ไม่เท่ากันผมมือกลางๆอ่ะ ก็ใช้ประมาณนี้แหละ ก็เรื่อง grip น่าจะมีเพียงเท่านี้นะการเลือกก็เลือกตามที่เราถนัดฝึกไปก่อนแนะนำให้อย่าเพิ่งแต่งอะไรใช้เดิมๆก่อนชอบคันไหนก็ใช้เดิมคันนั้นก่อนหรือถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ grip medium ไปก่อน นะแล้วค่อยมาว่ากันว่าจะเฮ้ยชอบแบบตรงๆชอบเป็นอะไรอันนี้ขึ้นอยู่กับ ผมแนะนำให้ไปหาโค้ชแล้วกัน ดีที่สุดก็จะช่วยดูว่าgrip ยังไงถึงจะดีนะครับโอเค ก็อย่าลืมว่าจับ grip อันนี้นะครับไม่ต้องกำคันนะเพื่อเป็นการ safe มันจะอยู่ตำแหน่งนี้พอดีอย่าลึกไปนะครับอย่าหมิ่นไปนะโอเค นี่ก็เป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการจับ grip โอเคครับ ทั้ง grip และการจับ grip จบเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ